สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้เครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นและจุดรวมตัวของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาที่รวมตัวกันมากถึง หกสิบถึงแปดสิบ คน ดับสยองยกกลุ่ม และสื่อนอกเผยประธานาธิบดีของอิหร่านได้รับอิสราเอลทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันครับโดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลอีกแล้วนะครับที่ได้ส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิด JDAM ที่มีหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ไปถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่เหตุการณ์นี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่ปฏิบัติในพื้นที่เมืองเบตฮานูนเมืองทางภาคเหนือฮามาสและพันธมูลข่าวกรองที่ชัดเจนและแม่นยำจึงได้ส่งฝูงเครื่องบินรบเทพนะครับยิงฝูงระเบิด JDAM ที่มีหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่บริเวณตำแหน่งดังกล่าวนะครับทั่วเมืองเบตฮานูนที่ตอนแรกแอดมินรายงานไปแล้วนะครับและภาพเหตุการณ์นี้ก็เป็นการโจมตีเพิ่มเติมรวมถึงมีภาพเหตุการณ์เก่าที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ครับแอดมินก็รวบรวมมาให้ดูนะครับที่แสดงให้เห็นว่ามีการโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงจริงๆนะครับจากการโจมตีที่แม่นยำของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่เป็นอาวุธหลักในการเล่นงานกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมกระจุกตัวกันอยู่แบบนี้ หกสิบถึงแปดสิบ คนนะครับตามที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลรายงานไว้งานนี้คาดว่าในกิน JDAM ของกองทัพอิสราเอลไปเต็มๆนะครับพี่น้องถ้าอยู่ในบริเวณดังกล่าวรวมตัวกันหลายคนไม่น่ารอดแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นที่กองทัพอิสราเอลก็ต้องกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้นะครับหลังจากที่ขุดรูอุโมงค์ใต้ดินอยู่หลายรูเหลือเกินกองทัพอิสราเอลก็ส่ง JDAM ไปเยือนรูอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ทั้งอยู่บนดินและใต้ดินตรงไหนที่มีฮามาสที่กองทัพอิสราเอลตรงนั้นนะครับส่งผลให้บริเวณที่โจมตีนั้นเสียหายยับเยินกลุ่มควันฟุ้งกระจายมองไกลๆยังแรงขนาดนี้ครับพี่น้องอยู่ใกล้คงจะแรงน่าดูคงทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเกิดสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับจากการที่ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลและยังมีภาคกาซาต่อไปและข่าวต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ประธานาธิบดีของอิหร่านนะครับนายมาซุดเปเชสเคียนของอิหร่านได้ถูกสื่อต่างประเทศรายงานไว้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับในระหว่างการโจมตีของอิสราเอลซึ่งเขาเดินทางมาประชุมที่ เอส เอ็ม เอส ซี นะครับมูลค่า Industry และจะทำหน้าที่สื่อสารทางทหารและพลเรือนที่สำคัญในอีก สิบห้า ปีข้างหน้าของอิสราเอลว่าอย่างนั้นนะครับตามที่สื่อต่างประเทศรายงานไว้และก็มีการเผยแพร่ในช่วงเวลาที่ดาวเทียมรุ่น ดี อาร์ โอ อาร์ วัน ของกองทัพอิสราเอลของประเทศอิสราเอลทะยานขึ้นสู่